ว่าไก่เป็นเอากับผมวีเล่นหมด ตื้อตื้อจอดเล่นหมดไก่เอา วันก่อนทูดถอยอดเลือดคำเดา ยืนนี่ไก่เอาอีเจ้าอยากดมเป่าใจหมู
พอแล้วนะ โนราไร โนราบ้าน เอาเมียเพื่อนเนี่ยมายืนว่าโนราอยู่ มึงได้กับเมียไอ้ปูน แนวใจเหรอ ใจดำนะ มึงเอาเมียไอ้ปูนกูไม่ว่านะ แต่เมียกูมึงอย่ายุ่งนะ
เมียเต็นผมมายุ่นไหมผมเบื่อเลย
ไอ้ไรก็ว่าเดียวอะ มึงได้กับเมียกูแล้วเหรอ ว่ามันเปรตนะ
ไม่ลอยเลยเวอเมียเต็น นอนเน่นมันรอตีเต็นมัดมัน คนนี้ในไรไม่รอว่านมหมอก้นมันหลกอึก
ไป
พอดึดดึดกูนอนตอนไหนดู ขอบคุณนะที่ให้ผมใจบริการ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ จะพุงขี้ไปก่อนนะ ขี้เสร็จแล้วค่อยมานะจ๊ะ
ลูกเปรตไอ้ไร ชาติไร นี่ไม่ใช่ตาได้เมียไอ้พูดในกล้องกูก็เวอร์เผื่อเราได้แล้ว โยมเอ้ย จะอาตมาวัดพระกริม จะเทศนาว่าชีวิตคนมันไม่แน่นอน เมียเรามันก็เปรียบเหมือนหน่อไม้ เมื่อเราไม่แทงเพื่อนแทงมั่งมันธรรมดา เจริญพร พอแล้วพอเรื่อง คอยตีจะคุยกินปลาได้ชั้นใหญ่กันแล้ว มึงไอ้พูดมึงรู้แล้วว่ามึงรู้แล้วมึงอยากจะแลกกับกระดาษ อย่าบอกให้ใครทราบว่าไอ้ปราบได้กับเมียกู มึงก็อย่าแหลงให้ใครรู้ว่าเมียกูได้กับไอ้ปราบ เราหัวอกเดียวกันเพื่อนเฮ้ย มึงกำลังคิดเหมือนที่กูคิดหรือเปล่าบีหนึ่ง
กำลังคิดอยู่นะบีสอง
อยากจะมอบร่างกายชื่นชมให้พี่หลวงได้ชมว่า ถ้าได้กับองค์โอรส เราคงได้อยู่สู่เวียงวัง แม่รอยจังจังอีกคราว ให้พี่บ่าวแต่คอยรอ
ชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไรจ๊ะ จะถามว่าคุณนี่ชื่ออะไร
ชื่อเทา
ชื่ออะไรนะ
เทา รู้แหละถอยก็บอกกู ก็ต้องแลกให้ผัดนั้นเลยแลกกับยิ่ง มันแลก
ชื่ออะไรทอง ชื่ออะไร ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเทา
คนน้อยละ